พระโปฐิลเถระ พระใบลานเปล่า พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทมัคควรรคที่ยี่สิบ พระโปฐิลเถระ เป็นผู้ทรงปีฎกสาม พระไตรปิฎก ในพระศาสนา ของพระพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ บวชเป็นภิกษุ และทรงพุทธพจน์ในทุกๆพระพุทธเจ้า รวมเจ็ดพระองค์ มาถึงอัตภาพนี้เป็นพระศาสนา ของพระพุทธเจ้าโคตมะ ท่านก็บวชเป็นภิกษุ และทรงจำพุทธพจน์ได้มาก จึงสอนธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้า ทรงทราบกิตติศัพท์ของท่านแล้ว ทรงดำริว่า ภิกษุนี้ ไม่คิดที่จะสลัดตน ออกจากความทุกข์เลย เราจะทำให้เธอเกิดความสังเวช เมื่อท่านมาเข้าเฝ้า ก็ตรัสว่า มาเถิด ผู้มีใบลานเปล่า นั่งสิ ผู้มีใบลานเปล่า ไปเถิด ผู้มีใบลานเปล่า เมื่อท่านกลับไปแล้ว ก็ตรัสว่า ผู้มีใบลานเปล่ากลับไปแล้ว หลายๆครั้งเข้า พระโพธิละ ก็คิดว่า เราทรงปีฎกสาม พร้อมทั้งคำอธิบายปีฎกทั้งสาม สอนธรรมแก่ภิกษุ ห้าร้อยรูป จากสิบแปดคณะใหญ่ พระศาสดา ทรงเรียกเขาบ่อยๆว่า ผู้มีใบลานเปล่า คงเห็นว่า เราไม่มีคุณวิเศษ เช่นฌานเป็นต้น เลยกระมัง จึงเกิดความสลดใจ คิดว่า เราจะเข้าบำเพ็ญสมณธรรม ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ก็เตรียมบาตรและจีวร ด้วยตนเอง แต่ก็ยังทำหน้าที่ สอนธรรม แก่ภิกษุผู้เข้ามา ในเสนาสนะของท่าน เพื่อเรียนและสอบถาม ตลอดคืนนั้น ถึงตอนใกล้รุ่ง ท่านก็เดินออกไป จากเสนาสนะ ในพระเชตวัน พร้อมกับภิกษุผู้มาเรียน แล้วออกจากเสนาสนะของท่าน ไปเป็นคนสุดท้าย โดยพวกภิกษุ นั่งสาธยายอยู่ในบริเวณนั้น ไม่ได้สังเกตว่า อาจารย์ของเรา เดินออกไปด้วย ท่านเดินทางไกลหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ มาพบอาวาสในป่าแห่งหนึ่ง มีภิกษุอยู่สามสิบรูป ท่านไหว้พระสังฆเถระ พระเถระ ที่มีพรรษามากที่สุด ของหมู่สามสิบรูปนั้น แล้วขอให้ท่านเป็นที่พึ่ง แนะนำการปฏิบัติกรรมฐาน พระสังฆเถระกล่าวว่า ท่านเป็นพระธรรมกถึก พวกเรามีแต่ อาศัยท่าน จึงได้เรียนรู้หลายอย่าง ท่านอย่าพูดอย่างนี้เลย พระเถระเหล่านั้น ล้วนเป็นพระขีณาสพ ต้องการกำจัดมานะ ความถือตัว ของพระโพธิลากร จึงไม่มีใครยอมรับท่านเป็นศิษย์ สุดท้าย ก็แนะนำให้ท่าน ไปหาสามเณรเจ็ดขวบ ซึ่งบวชใหม่กว่า สามเณรทุกลูกผู้กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ พระโพธิละ มาหาสามเณรแล้ว ยกมือทั้งสองทำอัญชลี กล่าวว่า ท่านสัตบุรุษ จงเป็นที่พึ่งของกระผมด้วยเถิด สามเณรกล่าวว่า ถ้าท่านอดทนต่อคำสอนได้ ผมก็จะเป็นที่พึ่งของท่าน พระเถระกล่าวว่า ถ้าจะให้ผมลุยไฟ ผมก็จะลุยไฟ สามเณรรู้ว่า พระเถระห่มจีวรสองชั้น มีราคามาก ต้องการทดสอบดู จึงกล่าวว่า ท่านจงเดินลงสระน้ำนั้น ทั้งชุดที่ท่านห่มสิ ท่านก็เดินลงไปในสระ พอชายจีวรเปียก สามเณรก็บอกว่า ท่านจงขึ้นมาเถิด พระเถระขึ้นมา ยืนใกล้ๆแล้ว สามเณรก็บอกใน แห่งการปฏิบัติว่า จอมปลวกแห่งหนึ่ง มีโพรงอยู่หกโพรง เหี้ยเดินเข้าไป ภายในทางโพรงนั้น ถ้าจะจับมัน ก็พึงอุดเสียห้าโพรง แล้วขุดเข้าไป ตามโพรงที่หก ย่อมจับตัวมันได้ อัตภาพนี้ ในทวารทั้งหก ท่านจงปิดเสียห้าทวาร อารมณ์ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปในทวารที่หก ทวารเดียว ทางใจ ท่านจงเริ่มตั้งกรรมฐาน ไว้ในมโนทวารทางเดียว คำแนะนำเพียงเท่านี้ พระโพธิละ ผู้เป็นพระหูสูตร ก็แจ่มแจ้งดุจดวงประทีป ลุกโพลงขึ้น ท่านพูดว่า ท่านสัตบุรุษ พอแค่นี้แหละ แล้วยังญาณให้หยั่งลง พิจารณาในกราชกาย กายที่เกิดโดยธุลี คือสรีระ ปรารภสมณธรรม กรรมฐาน พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ไกลหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ทอดพระเนตรเห็นแล้ว ด้วยทิพยจักษุ ทรงดำริว่า ภิกษุนี้ มีปัญญาดังแผ่นดิน โดยประการใด เช่น เล่าเรียนสาธยาย เจริญสมณธรรม เธอควรตั้งตนไว้ โดยประการนั้น ในขณะนี้ หมายถึงต้องเจริญสมณธรรม แล้วทรงเปล่งพระรัศมี มาตรัสภาษิตนี้ โยคาเวชายเตภูลิ อโยคาภูลิสังคโย เอตังทเวทาปะถังยตวา ภวายะวิภวายะจา ตัทธาตตานังนิเวเสยะ ยะถาภูริปวัฏติ ปัญญาย่อมเกิดจากโยนิโสมนสิการ ปัญญาเสื่อมไป เพราะการไม่โยนิโสมนสิการ เมื่อรู้ทั้งสองทางนั้นแล้ว ว่าคือทางแห่งความเจริญ และทางแห่งความเสื่อม ก็พึงตั้งตนไว้ ในทางที่มีปัญญา จะเจริญยิ่งขึ้น จบพุทธดำรัส พระโปฐิลเถระ นำลงอยู่ในพระอรหันต์ อธิบายพุทธภาษิต โยคา การประกอบ คือ การโยนิโสมนสิการ ในอารมณ์สามสิบแปด กสิณแปด คือเว้นอาโลกสิณ และอากาศกสิณ เพราะจัดเข้าใน โอทาตกสิณแล้ว อนุสติสิบ อสุภะสิบ พรหมวิหารสี่ จตุธาตุวัฏฐานหนึ่ง อาหาเลปฏิกูลหนึ่ง อรูปสี่ คำว่าภูริ เป็นชื่อของปัญญา กว้างขวาง เสมอด้วยแผ่นดิน คำว่าทั้งสอง คือโยคัง การประกอบ และอโยคัง การไม่ประกอบ บัณฑิตพึงตั้งตนไว้ โดยประการที่ปัญญา ชื่อว่าภูรินี้ จะเจริญยิ่งขึ้น คติธรรมความรู้ ภาษายตนะหก การสัมผัสรับรู้อารมณ์ หกทาง เช่นทางตา ประการนี้ ที่บุคคลไม่ฝึก ไม่คุ้มครอง ไม่รักษา ไม่สำรวม ย่อมนำความทุกข์หนักมาให้